โรงพยาบาล เป็นสถานที่สำหรับให้บริการด้านสุขภาพ โดยมักที่จะมุ่งเน้นการป้องกันรักษา และฟื้นฟูภาวะความเจ็บป่วยหรือโรคต่างๆ ทั้งทางร่างกายและทางจิตใจ แต่ในโลกภาพยนตร์โรงพยาบาลไม่ใช่แค่สถานที่รักษาทางกายและทางจิตใจ แต่กลับเป็นพื้นที่ที่ให้ตัวละครได้สร้างเรื่องราวใหม่ๆ ที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง และในวันนี้ครับเราจะพาทุกคนไปชม 10 ภาพยนตร์ ทำอะไร...ในโรงพยาบาล ไปกันเลยโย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 ยเรื่องที่ 1 พบแพทย์ในโรงพยาบาล แอนิเมชันเรื่องอัพ พุทธศักราช 2552 เรื่องราวของปู่วัยใกล้ 80 ที่ตัดสินใจผูกบ้านตัวเองติดกับลูกโป่งนับพัน เพื่อตามล่าหาฝันสุดท้ายนั่นก็คือการได้ไปน้ำตกสวงสวรรค์ แต่แล้วก็ต้องมาเจอกับอุปสรรคสุดป่วน เมื่อมีลูกเสือวัย9 ขวบมาแจมในภารกิจนี้ทำให้การผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่ของปู่กลายเป็นเรื่องราวสุดฮาและน่าประทับใจ ฉากที่เกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลนั่นก็คือฉากเรื่องราวสั้นๆที่เริ่มขึ้นช่วงต้นเรื่อง หลังจากที่คาร์และเอเลียตได้เริ่มมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเวลาต่อมาเอลีท้องป่วย จึงต้องเข้าไปโรงพยาบาลเพื่อรับผลตรวจกับแพทย์เวชศาสตร์เรื่องการมีลูกแต่กลับพบข่าวร้ายเมื่อเอลิทรู้ว่าตัวเธอไม่สามารถมีลูกได้ก่อนที่เธอจะเสียชีวิตในเวลาต่อมา การพบแพทย์นั้นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้จริงในชีวิตประจำวัน และเป็นกระบวนการที่สำคัญในการดูแลสุขภาพของผู้คน ซึ่งทุกคนควรให้ความสำคัญและไปพบแพทย์ตามนัดเพื่อให้ได้รับการวินิจฉัยและรักษาที่ถูกต้อง เรื่องที่ 2 ตรวจภายใน ในโรงพยาบาล Love Rose พุทธศักราช 2557 บทบาทเพื่อนรักในวัยเด็กที่กลายมาเป็นคนรักเรื่องราวความรักที่อบอุ่น และซาบซึ้งของสองเพื่อนสนิท โรเซ่และอเล็กที่เติบโตมาด้วยกันตั้งแต่เด็ก ทั้งคู่มีความรู้สึกดีๆให้กันมาโดยตลอด แต่ด้วยเหตุการณ์บางอย่างและจังหวะชีวิตที่ไม่ตรงกันทำให้ความรักของทั้งคู่ต้องพับเก็บเอาไว้ และฉากตรวจภายในในหนังเรื่องนี้ก็เป็นฉากที่โรซี่ได้มีแซ็กกับเกรก แต่เรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น
โอ้ยโดนยอดสวรีโอ้ย
ก็คือถุงยางเนี่ยมันดันไปติดไอตรงส่วนนั้นๆของเธอ โรซี่จึงรีบเข้าไปที่โรงพยาบาล เพื่อเข้ารับการตรวจภายในและเอาถุงยางออกได้สำเร็จ
ถุงยางเนี่ยมันหลุดเข้าไปในช่องคลอดฉันไม่รู้มันอยู่ตรงไหนอะ
จะอุ้ย มันคงจะหิวนะอีหนู
ในชีวิตจริงนั้นการตรวจภายในเป็นกระบวนการทางการแพทย์ที่เกิดขึ้นจริง ในชีวิตประจำวัน โดยการที่จะตรวจภายในได้นั้น จะต้องมีหมอสูตินรีแพทย์ เป็นผู้ทำหน้าที่ตรวจภายในนั่นเอง
ถุงยางหลุดหาย เล่นท่าข้างหน้าหรือว่าข้างหลังครับ
เรื่องที่ 3 คลอดลูกในโรงพยาบาล รักหนูไหม พุทธศักราช 2563 ว่าด้วยเรื่องสาวขายบริการที่ตั้งท้องย้ายเข้ามาอยู่รวมกับสามหนุ่มไทยบ้านที่เคยเป็นลูกค้า ทั้งสามได้พลาดพลั้งทำให้สาวไซไลคนนี้เกิดตั้งท้องขณะเดียวกัน เธอก็ต้องเตรียมตัวเลี้ยงลูกที่จะเกิดมาด้วยกัน แต่ทั้งสามคนก็อดสงสัยไปด้วยว่าคนไหนคือพ่อจริงๆของเด็ก
ถ้าสมมติว่าเด็กมันเกิดมาในสภาวะครอบครัวและก็สังคมที่มันบ่พร้อมล่ะ อันดับแรกนะขายยา
ใครไป
ขายกูนี่แหละ
และฉากคลอดลูกนั้นก็เป็นฉากที่พลอยปวดท้องคลอดลูกแต่ในความแปลกก็คือมีพ่อของลูกถึง3คน เมื่อพลอยมาถึงห้องทำคลอด พยาบาลก็ออกมาเรียกพ่อของเด็กเข้าไปข้างในด้วยแต่กิวก็รีบบอกว่าเขาไม่ใช่พ่อของเด็ก พยาบาลก็เลยยัดชุดใส่มือออฟแทน แล้วบอกให้เขาตามเข้าไปในห้องทำคลอดไวๆ และสุดท้ายคนที่เข้าไปก็เป็นทั้ง3คนยืนเรียงกันอยู่ในห้องคลอดแบบงงๆ จนสุดท้ายพลอยก็คลอดลูกออกมาสำเร็จ
ญาติใช่ไหมครับ คนไหนคุณพ่อเข้ามาให้กำลังใจข้างๆได้นะครับ
การคลอดลูกในโรงพยาบาลเป็นวิธีการที่ได้รับความนิยมมากที่สุด ในปัจจุบันการคลอดลูกในโรงพยาบาลสามารถให้การดูแลที่ปลอดภัยและครอบคลุมสำหรับทั้งแม่และทารก โดยมีทีมแพทย์พยาบาลคอยให้ความช่วยเหลือ ซึ่งสามารถเกิดขึ้นได้จริงในชีวิตประจำวันครับผม
I believe there's a hero in all of us. Gives us
เรื่องที่ 4 ผ่าตัดในโรงพยาบาล สไปเดอร์แมน 2 พุทธศักราช 2547 ในภาคนี้ปีเตอร์ต้องเผชิญหน้ากับปัญหาหลายอย่างทั้งเรื่องความสัมพันธ์กับแมรี่เจนที่เริ่มสั่นคลอนพลังของแมงมุมที่ดูเหมือนจะอ่อนกำลังลง และการปรากฏตัวของตัวร้ายสุดโหดอย่างด็อกเตอร์ออกโตพุสหรือด็อกออกที่มีหนวดกลไกติดอยู่กับร่างกายทำให้เขาคลั่งและสร้างความวุ่นวายไปทั่วเมือง ฉากที่ผ่าตัดในโรงพยาบาลก็คือฉากที่ทีมแพทย์กำลังจะผ่าตัดเอาแขนกลออกจากด็อกเตอร์ออกโตพุสแต่แขนกลกลับมีชีวิตขึ้นมาเอง และทำร้ายทีมแพทย์ทุกคนในห้องผ่าตัดก่อนเหตุการณ์จะโกลาหลไปมากกว่านี้ การผ่าตัดในโรงพยาบาลถือว่าเป็นเรื่องปกติที่จะเกิดขึ้นในโรงพยาบาล เพื่อรักษาอาการป่วยให้ดีขึ้น มีตั้งแต่การผ่าตัดเล็กๆ จนถึงการผ่าตัดใหญ่มากๆ ที่จะต้องใช้ความละเอียดอ่อนของทีมแพทย์ แต่การผ่าตัดแขนกลในเรื่องสไปเดอร์แมนภาค 2 อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นในชีวิตจริง เพราะคงไม่มีใครจะมีแขนกลและทำให้แขนกลนั้นมีชีวิตขึ้นมาได้จริงๆหรอก เรื่องที่ 5 เล่นปิงปอง ในโรงพยาบาล ฟอเรสต์กัม พุทธศักราช 2537 เป็นเรื่องราวของชายหนุ่มฟอเรสต์ที่มี IQ ต่ำ ได้ไปพบเจอประสบการณ์สำคัญต่างๆ มากมาย การที่เขาใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายทำให้ฟอเรสต์ได้ผจญภัย และพบเจอผู้คนมากหน้าหลายตาอย่างไม่น่าเชื่อ กับฉากที่ฟอเรสต์เล่นปิงปองอยู่นั้นเป็นฉากที่ฟอเรสต์กลับมาจากการรบที่เวียดนาม ในระหว่างพักฟื้นอยู่ที่โรงพยาบาล ฟอเรสต์ก็เกิดอาการเบื่อเซ็งผู้ป่วยส่วนใหญ่ ก็ไม่มีอะไรทำกีฬาในโรงพยาบาล ก็มีแค่ปิงปองที่เล่นได้คนที่เล่นปิงปองอยู่ก็เลยชวนฟอเรสต์มาเล่น หลังจากนั้นฟอเรสต์ก็เล่นปิงปองตลอดเวลาแม้กระทั่งไม่มีใครเล่นด้วย เรียกได้ว่าฟอเรสต์มีพรสวรรค์ในการเล่นปิงปองเลยก็ว่าได้ ซึ่งก็สามารถเกิดขึ้นได้ในชีวิตจริงการตีปิงปองในโรงพยาบาล เป็นกิจกรรมที่ทางโรงพยาบาล นั่นมีไว้ให้บริการอยู่แล้ว ซึ่งจะมาในรูปแบบของกิจกรรมสมาชิกชมรมคนชอบปิงปอง หรือการใช้กีฬาปิงปองเป็นส่วนหนึ่งของการบำบัดรักษา แต่ก็ไม่ใช่ทุกโรงพยาบาลที่จะมีโต๊ะปิงปองไว้ให้บริการอาจจะต้องเป็นโรงพยาบาลเอกชน หรือโรงพยาบาลที่เน้นแผนกกายภาพบำบัดเป็นหลักถึงจะสามารถตีปิงปองในโรงพยาบาลเหล่านั้นได้ เรื่องที่ 6 แกล้ง ในโรงพยาบาล อีอาแมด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 เวิร์นพุทธศักราช 2506 เป็นเรื่องราวของกลุ่มคนหลากหลายที่บังเอิญเห็นเหตุการณ์คนร้ายซ่อนเงินจำนวนมากไว้ก่อนจะเสียชีวิต พวกเขาจึงร่วมกันออกตามหาสมบัติตามแผนที่ที่ได้มาแต่การเดินทางกลับไม่ง่ายอย่างที่คิด เมื่ออุปสรรคมากมายเข้ามาขวางทางทำให้การตามหาสมบัติครั้งนี้กลายเป็นการผจญภัยสุดฮาและวุ่นวายสุดๆ ฉากที่แกล้งพยาบาลนั้น คือฉากที่ทุกคนในกลุ่มประสบอุบัติเหตุในการแย่งเงิน 350,000 ดอลลาร์ จึงมารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล ทุกคนต่างเซ็งในเรื่องที่ไม่มีใครได้ 350,000 ดอลลาร์สักคน ในระหว่างที่พูดคุยกันเบนจี ก็ได้โยนเปลือกกล้วยลงบนพื้น ก่อนที่กลุ่มผู้หญิงนำโดยคุณนายมิดริกที่กำลังจะเดินไปต่อว่ากลุ่มผู้ชายเรื่องเงิน 350,000 ดอลลาร์เหมือนกัน แต่กลับเดินเหยียบเปลือกกล้วยที่เบนจีโยนไว้ในห้องจนลื่นล้มทำให้ทุกคนในห้องผู้ป่วยพากันขำกระเจิงเหตุ เพราะที่เธอลื่นหงายท้องกลางห้องพยาบาล การแกล้งในโรงพยาบาลสามารถเกิดขึ้นได้ในชีวิตจริงแต่ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสม และไม่ควรทำเนื่องจากโรงพยาบาล เป็นสถานที่ที่มีความเครียดและความกังวลอยู่เสมอการแกล้งในบริบทของหนังเรื่องนี้ในชีวิตจริงอาจทำให้สถานการณ์แย่ลง และทำให้ผู้คนรู้สึกไม่สบายใจได้ครับ เรื่องที่ 7 ลวนลามในโรงพยาบาล The Worst Person in the World พุทธศักราช 2565 เล่าเรื่องราวของยูลีหญิงสาววัย 30 ที่กำลังตามหาตัวเองท่ามกลางความสับสน ในชีวิตทั้งเรื่องความรักการงานและอนาคต เธอต้องเผชิญกับการตัดสินใจครั้งสำคัญ ระหว่างความรักที่มั่นคงกับความรักที่เร่าร้อน และได้ค้นพบบางสิ่งที่สำคัญในชีวิตมากที่สุด การที่จูเลียโดนลวนลามนั้นเกิดขึ้นในฉากที่ยูลีมาหาอักเซลที่โรงพยาบาลหลังจากที่ได้ข่าวว่าอักเซลกำลังจะตายเพราะโรคดีซ่าน ทั้งคู่ได้พูดคุยกันถึงชีวิตที่ทั้งคู่ผ่านกันมาขอบอกเลยว่าฉากนี้เป็นซีนดราม่าที่สะเทือนอารมณ์ทางคำพูดพอสมควร ก่อนที่อักเซลจะจับหน้าอกยูลียูลีจึงรีบปัดออกอย่างเร็ว เพราะว่าทั้งคู่ต่างก็มีคนใหม่ไปแล้ว การที่จะลวนลามในโรงพยาบาลนั้น ก็สามารถเกิดขึ้นได้จริง เพียงแต่การกระทำนี้เป็นสิ่งที่ผิดจรรยาบรรณและผิดกฎหมายไม่ว่าจะเป็นการล่วงละเมิดทางกายหรือใจสิ่งเหล่านี้ ไม่ควรเกิดขึ้น และอาจจะถูกดำเนินคดีได้หากก่อเหตุแบบนี้ เรื่องที่ 8 บวชในโรงพยาบาล ปัญญาเรนู พุทธศักราช 2554 ภาพยนตร์ที่สะท้อนถึงวิถีชีวิตและวัฒนธรรมอีสานผ่านเรื่องราวของปัญญาเด็กชายชาวบ้านที่มีความสามารถในการร้องเพลงโปงลาง และเรนูเด็กสาวแสนสนที่แอบหลงรักปัญญาความมุ่งมั่น ที่จะนำวงดนตรีของโรงเรียนไปแข่งขันให้ชนะ ฉากสำคัญของหนังเกิดขึ้นตอนปัญญาอาการโคม่าที่โรงพยาบาลแม่ปัญญาขอให้เรนูไปเก็บเสื้อผ้าของปัญญา มาให้ที่โรงพยาบาล เรนูเห็นกระดาษใต้หมอนในห้องของปัญญาเขียนไว้ว่าอย่าลืมบวชในระแก้บน จึงรีบเอาเรื่องนี้ไปบอกกับพระที่อยู่ในห้องผ่าตัดด้วยพระจึงรีบบวชให้ปัญญาจนทำให้เกิดปาฏิหาริย์ปัญญาฟื้นจากโคม่าได้ ซึ่งการบวชในโรงพยาบาลนั้นสามารถเกิดขึ้นได้ในชีวิตจริงในบางกรณี โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่ผู้ป่วย หรือบุคคลนั้นมีความปรารถนาอยากที่จะบวชแต่ไม่สามารถออกจากโรงพยาบาลได้เนื่องจากอาการเจ็บป่วย ซึ่งจะมีการประสานงานกับทางโรงพยาบาลและพระสงฆ์เพื่อให้พิธีการบวชดำเนินไปในห้องพักผู้ป่วยเหมือนอย่างเรื่องปัญญาเรนูที่กล่าวถึงนั่นเอง เรื่องที่ 9 ดูหนังโป๊ในโรงพยาบาล ลองหรือเลิฟ พุทธศักราช 2566 เมตตาที่รับบทโดยชมพู่อารยาเตรียมบอกเลิกสติรับบทโดยซันนี่สุวรรณเมธานนท์สามีที่ความจำเสื่อมเพราะอุบัติเหตุ แต่กล้องถ่ายรูปวิเศษทำให้สติสามารถย้อนเวลาไปดูเหตุการณ์ในอดีตได้ เมื่อสติพยายามแก้ไขความผิดพลาดในอดีตความวุ่นวายก็บังเกิด และความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็ยิ่งซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆ ฉากที่ดูหนังโป๊ในโรงพยาบาลเกิดจากสติที่กำลังนอนพักฟื้นในโรงพยาบาลก่อนที่เมตตาภรรยาของสติจะเข้ามาเยี่ยม ซึ่งเมตตาได้ยินเสียงโทรศัพท์ของสติดังขึ้น ก็เลยเปิดดูและพบว่าเป็นกรุ๊ปไลน์5พยัคฆ์หนีของสติ ด้วยความสงสัยเมตตาจึงกดเข้าไปและพบว่าเป็นกรุ๊ปหนังโป๊เสียวๆของสติ ก่อนที่เมตตาจะวีนและโมโหสติอย่างสุดขีด การที่คนเราจะดูภาพยนตร์ติดเทรดหรือหนังโป๊ในโรงพยาบาลไม่ใช่สิ่งที่เหมาะสม หรือเป็นที่ยอมรับในชีวิตจริงการดูหนังโป๊ในโรงพยาบาลที่เป็นที่สาธารณะถือเป็นการไม่เคารพต่อสิทธิส่วนบุคคลของผู้อื่น และผิดจริยธรรมแต่ก็สามารถเกิดขึ้นได้ในชีวิตจริง มาถึงเรื่องสุดท้ายท้ายสุดของเราแล้ว
คนต่อไปเชิญครับ
เรื่องที่ 10 วัดสายตาในโรงพยาบาล น้ำผีนองสยองขวัญ พุทธศักราช 2553 คงเป็นภาพยนตร์ตลกในใจใครหลายๆ คนเมื่อ 10 ปีที่แล้ว โดยเนื้อเรื่องย่อก็คือหญิงสาวชื่อมุกดาความจำเสื่อมถูกวิญญาณเพื่อนเก่าตามหลอกหลอน หลังจากประสบอุบัติเหตุร้ายแรง เมื่อความจริงถูกเปิดเผยเธอต้องเผชิญหน้ากับความผิดบาปในอดีต และหาทางปลดปล่อยวิญญาณเหล่านั้น เพื่อให้ทั้งเธอและชายหนุ่มที่คอยดูแลเธอได้หลุดพ้นจากพันธนาการ ฉากวัดสายตาที่ใครหลายๆ
คนต่อไปเชิญครับ
คนก็น่าจะผ่านหูผ่านตามาบ้าง กับฉากนักคอมที่ในเรื่องรับบทบาทเป็นคนตาบอด ได้เข้ามาตรวจสายตาที่โรงพยาบาลก่อนจะพบว่าตัวเองตาบอด
ตาคุณเป็นอะไร
ในระหว่างนั้นนาคอมก็เถียงกันไปกันมากับหมอ ว่าตัวเขานั้นไม่ได้ตาบอด พร้อมเกิดวลีเด็ดมากมายในฉากนี้
บอกว่าตาคุณบอด
เช่น
ไอ้หมอ บอดบ้าอะไร ถ้าตาผมบอด ผมจะเดินข้ามถนนไม่ได้ยังไง ถนนต้องปาดเลนผมต้องเผชิญโชคกับรถ10 ล้อรถบัสรถเบนซ์รถเก๋งรถไถจักรยานมอเตอร์ไซค์ฮะไม่ได้แดกผมหรอก
ถ้างั้นเดี๋ยวหมอขอตรวจตาคุณหน่อยแล้วกัน
ไม่มีปัญหา มันจ้าซะเหลือเกินแม่แสงไฟมันแทงเข้าไปในตา ขึ้นส่องนานๆตาจะบอด แต่ถ้าตาผมไม่พลาดแน่นอนจะเป็นหลอดซีนอน <laughs> มันกินเข้าไปในดวงตา
แน่นอนครับว่าการวัดสายตาในโรงพยาบาลสามารถเกิดขึ้นได้ในชีวิตจริง และเป็นส่วนหนึ่งของการตรวจสุขภาพตาเพื่อตรวจหาความผิดปกติเช่น สายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียง และปัญหาอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องกับดวงตาอีกด้วย
พอแล้วครับ โอ้ย คอจะแค่ตายแม่ผมบอกแล้วไงครับ เดี๋ยวผมอ่อยให้นะครับ
จบไปแล้วสำหรับ 10 เรื่องราวภาพยนตร์ทำอะไรในโรงพยาบาล คงจะได้ทบทวนหนังที่เคยดูและหนังที่คุณอาจจะยังไม่รู้จัก ก็สามารถไปหารับชมหนังที่คุณผู้ชมสนใจได้นะครับ ทุกสถานที่มีเรื่องราวให้ค้นหา แล้วทุกคนล่ะครับ เคยทำอะไรในโรงพยาบาลบ้างไหมครับ อยากรู้จังคอมเมนต์มาหน่อยสำหรับวันนี้กระผมสุดหล่อก็ต้องขอลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่ คราวหน้าโชคดีสวัสดีครับ นายสามิตร ทุมอนันต์และนางสาวรัชนีวันพินิกัน รหัสลงท้าย 005 และ 007 ขอบคุณครับ และขอบคุณค่ะ
กวนตีนขมับแม่ง